น้องน้องมิเกลสวยอุ้ยแต่เขาไม่ค่อยได้ จี ที เอ เขาเอาวี
สนุกเกอร์
อันนี้สนุกเก้
ชมพู่
เนี่ยครับ
เอ้ยพี่ชมพู่ ชมพู่ หนูเรียกชมพู่
ชมพู่ชมพู่ มีแต่คนเขาแบบว่าอยากดูเขาแบบสงสัยอยากเที่ยว
มิเกลโดนลุงเต็มไม่เอา
อ๋อแล้วนี้สนุกก็มาอยู่
อะไร
จะหาให้หนูโยนหนูลงน้ำตลอดเลยให้ลุงเปรมโยนหนูลงน้ำ
ใช่หรอเกิน
ใจร้ายเกิน
โจมานี่ดิ มานี่ มานี่มานี่ก่อน เร็วแป๊บเดียว
เขาเรียกโจเหรอ
อืม โจลูกจอน มันไม่เอาแล้วมันไม่เอากันแล้ว
เออไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
โจลูกจอนนู่นอยู่นู่น มันยังไม่นอนมันยังไม่นอน เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันมันไม่มาใช่ไหม
อะไรพี่แรป
เป็นที่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่พี่จะเก็บไว้ไงแบบว่าเวลาโจกลับไปพี่จะได้คิดถึงโจ
คืออะไรพี่ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อืมยิ้มเร็ว
เบี้ยวบ่อยด้วยกูบอกแค่นี้แหละ
ไม่มีใครเห็นแน่นอน
ไม่พี่จะเจ็บพี่พี่จะเก็บภาพทุกคนเลยเดี๋ยวพี่จะไปถ่ายไว้
คนดูเก้าพันคน
ไปถ่ายไว้ แบบแปะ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 ไว้ไง
โรคจิตมะเนี่ย
ไม่ไปแปะแล้วก็แบบทำวิดีโอไงว่าเออเราครั้งหนึ่งเรามา meeting นะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำ TikTok
อืม
เอาพี่จะมาจับทำไมเนี่ย
<laughs> นี่นี่พี่ป๊อป เฮ้ยพี่ป๊อป
เราหมูได้หมดอ่ะพี่ก็บอกเขาดิทีมงานเราอ่ะ
เนี่ยนี่ทีมงานเราหมู
จะกลับไปแทงให้หมดเลยสัตว์เราหมูเนี่ย
เออรอบเนี้ยหนู
จะกลับไปคุมแล้วเดี๋ยวกูกลับ
รอบเนี้ยเดี๋ยวกูไปจองแค่นั้นแหละซีเมนต์อะ
พี่ไม่มากับใครอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่วงการลูกหมูอะอันนี้ อันนี้อันนี้สวัสดีครับนี่ใครเนี่ยเข็มทิศเหรอ
กูจะกลับไปยึดแล้วเราหมู
เว้ย